ทุกวันที่ลูกน้อยออกไปเล่นข้างนอกผิวหนังอ่อนแอของลูกต้องเผชิญกับแสงแดดลมและสิ่งแวดล้อมที่อาจสร้างความเสียหายได้ เราจึงนำเสนอชุดหมวกและถุงมือถุงเท้าสำหรับเด็กทำจากผ้าคอตตอนอินเตอร์ล็อก 100% นุ่มละมุนระบายอากาศได้ดีเยี่ยมไม่ระคายเคืองผิวหนังอ่อนแอของเด็ก ด้วยการทอแบบอินเตอร์ล็อกทำให้ผ้ายืดหยุ่นได้ดีกระชับ แต่ไม่อึดอัดเหมาะสำหรับการเคลื่อนไหวของเด็กในทุกกิจกรรม คุณสมบัติดูดซาบเหงื่อที่เป็นธรรมชาติ ช่วยให้ผิวหนังแห้งสบายและลดการสะสมของแบคทีเรีย ข้อควรระวัง หลีกเลี่ยงการใช้น้ำยาฟอกขาว หรือสารเคมีรุนแรง หลีกเลี่ยงการใช้เครื่องอบผ้าที่ความร้อนสูง ไม่ควรให้เด็กสวมถุงมือหรือถุงเท้าที่เปียกชื้น เพราะอาจทำให้เกิดผื่นหรือเชื้อรา หากผลิตภัณฑ์มีกลิ่นอับชื้นควรซัก และตากให้แห้งสนิทก่อนใช้อีกครั้ง ครบครันด้วยคุณสมบัติที่ใส่ใจทุกรายละเอียดเพื่อความปลอดภัยของลูกน้อยสั่งซื้อได้เลยที่นี่ ค้นพบสินค้าอื่นๆ อีกมากมายเพิ่มเติมได้ที่นี่หรือลิงก์ใต้ description ได้เลย ขอบคุณสำหรับการรับชมช่วยกดไลค์และ Subscribe เพื่อไม่พลาดเนื้อหาใหม่ๆของเรา